ที่ตกหลังคากะ หายแล้วแล้วอยาก นี่ที่ตกหลังคาหายแล้ว อ่าวันนี้มาหาคุณย่าอายุแปดสิบเจ็ดปี แปดสิบเจ็ดปีอยู่ที่อันบ้าน แม่แกดน้อยเนาะ อ่าแม่ย่าอย่างก็
บนสี บนสี
แม่บุญศรีเนาะ แม่บุญศรีอายุแปดสิบเจ็ดปี อ่าบกรก็ไปกับครูบาอาจารย์ขึ้นสีขาววัดปากตังเจริญก็เคยไปมาแล้วเนาะ เออไปแอวมาแล้วนี่
แต่เรา น้ำเขาลงอยู่
<laughs> เอาน้ำพึ่งอุ้ยอยู่เนาะ อ่านี่อาจารย์วันนี้มาแอวบ้านแม่ยาบุญศรี อยู่แม่แกดน้อยนะเลยบ้านเจ้มาน้อยหนึ่ง อ่าเจ้หมวยมาน้อยหนึ่งที่แม่ปัจจุบันนี้ไปไหนต้องใช้รถอ่ารถเข็นไปอีกแต่ว่ายังเดินได้อยู่นะ อ่าเดินใหญ่ เออเดินได้ต้องมีรถมีไม่เต้าเนาะ ช่วยตัวเองได้ทุกอย่าง กินข้าวเองอย่างเองได้เนาะความดันเบาหวานมีก็ บ่มีกะ ความดันมีแต่นักแต่ใดกะ
ยาผู้สาว
อ๋อทุกสามเดือนเนาะ เข้ามาแล้วจึงมีเนาะความดันเบาหวานเส้นเลือดอย่างต่างๆมัน เอ่อบักก่อนตอนที่ยังแข็งแรงอยู่นี่ไปหมดเอ่อเปิดไปไหนก็ไปเถอะเปิดไปเอว
เดี๋ยวนี้ไปพุทธมณฑลนะ
ใครไปแล้วไปมันได้เนาะไปมันลุกเนาะ
ต้องให้ลูกไปส่ง
เออใจใจไปเอวก็เอารถวนเอวเอาก็ได้ฟัง พุทธมณฑลก็แปลงเลี้ยวอีแม่
เจ้า
แปลงไปเสร็จไปหลายอย่างแล้วเนาะอ่า อ่าอุยหมอนอายุเก้าสิบเจ็ดจะฟังรายการวิทยุคลื่นสีขาวเกือบจะทุกเวลาก็แต่ว่าเวลาบ่ายก็ฟังเนาะ
มอนที่ไหน
แต่คืนนอนที่อันบ้านป่าจ้าบ้านป่าเมือด ป่าเมือดนี่วันนี้ก็ที่ไหนมัวไปเรื่อยๆ
ไม่ใช่ยังไง
<laughs> เออ ไปไปเรื่อยๆเนาะ อ่าขอบคุณอุ้ยหมอนเนอร์วันนี้ได้ใส่บาตรได้ถวายปัจจัยร่วมบุญโครงการธรรมยาตราตัว อายุมันขวัญยืนอยู่กับลูกกับหลานไปเมินเมินสุขภาพพลานามัยก็ สมบูรณ์แข็งแรงได้ช่วยเหลือดูแลตัวเองได้อย่างอีไปตลอดเนาะ บ่ได้เป็นภาระไป มีบุญ อ่าพอได้ช่วยตัวเองได้อย่างได้ก็พอละกินข้าวได้ ทำอย่างเองได้อ่า ร้อยสาวก่อยไป <laughs> ร้อยสาวก่อยเดินทางไกลคนนี้
ลูกมีสองคน
สองคนคนนี้เปิดขายกาแฟเนาะ
ลูกคนน้อย
คนน้อยกะ
จะเสียมาแล้ว
อายุถึง
เขาที่ไป
หกสิบปะ
เกิดเกิดครับ
โอ้เนาะ
เกิดห้าร้อยสาม
อ๋อห้าร้อยสามเป็นปีไอ้เขาสามปีกันน่ะ เขาห้าร้อยหกอ่ะ
ยาต้องที่ สิบเจ็ดละ อยู่ฉะเชิงเทรา
อ๋อ เนาะ แต่เชิงเทราพุ่นเนาะโอ้ไก่เนาะ เออนั่นคนเก่าเนาะ
ไม่มี
มีครอบครัวพุ่นเนาะเออ
แต่งงานก็สองคน
อืมมีลูกอ่าดีกะยังได้ไอเปิ่นช่วยบ้านนี้เนาะ ดีละอยู่บ้านอยู่เจ้า
อยู่คนหลัง อยู่คนหลัง
อยู่คนหลัง
เนี่ยอยู่หลังนี้
อ๋อเปิ่นอยู่แหมหลังนึงเออมีลูกกี่คนพี่ไอ
สองคนจ้ะ
อ๋อ จบแล้วเนาะเรียนจบแล้วเนาะ
เนี่ย จบแล้วจะทำงานแล้ว
โอ้ดีละอยู่เอ๊ะค้าขายอยู่กับบ้านกับจองอีเป็นสบายใจแล้วเนาะ อืมเมื่อก่อนตอนที่มันเกษียณเปิ่นทำงานไหนแม่โจ้นี่กะ
ที่จน
อ่ะ สอนแม่โจ้นี่เนาะ
เงินแล้วทำงานเขา
อ๋อ
ได้สอน
อ๋อ ถึงสองคนเปิ่นเนาะ อืม เออสาธุสาธุดีละสมบูรณ์
ไม่ได้
ชีวิตครอบครัวมีความสุขละมาอีกับปะเนาะ อยู่กับเขาห้อมเป็นภาระเขา อ่าบ่ฮบบ่คัดเขากับปะเนี่ย
มาว่าจะ
ใช่ใช่
ต้องทรมานนะจ๊ะแต่เพราะ
ใช่ ก็ปรารถนาอย่างนั้นแม่
ทำอย่างเดียว
ขอมันเป็นภาระเขาเถอะเออบ่ม่วน เนาะ กว่าเขาได้บาป <laughs> คือเขาได้แต่บุญกับปะ อ่าเอาละเนาะหมอนเดี๋ยวจะได้จะได้เดินทางต่อไปจะได้เดินทางเจ้าเจ้าจะได้เย็นสบาย ถ้ามีอย่างก็โทรหาเนาะตะกี้บันทึกเบอร์ไว้ละ อ่าเบอร์หมอนก็นี่โทรไปหาพ่องก็ได้อยู่ที่ไหนยังได้ก็โทรได้เนอะ เออสาธุสาธุอ่าขอบคุณอุ้ยมอน อุ้ยมอนบุญศรีเนี่ยสาธุสาธุบ้านป่าเมียดเด้อศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย
บ้านไม่แก่
เออบ้านป่าแก่แม่แก่แม่แก่เจ้าเพิ่นไปอยู่ป่าเมียดเลยละ <laughs> บ้านแม่แก่เนี่ย
บ้านเนี่ยนั้น
เออ ทั้งบนข่าวเมื่ออันนี้ดำอยู่เนาะฮะ
จ้ะ
เออเนาะ
บดำก็
กิ้วกิ้วดำอยู่นะ สาธุสาธุ
เนี่ยก็มาเนี่ยสองที่สามแล้วค่ะ
อ๋อเดี๋ยวเรา สาธุสาธุที่พ่อเสียไปเมื่อน่ะ
ตอนน้อง พ่อเสียไปได้หกปีนะจ๊ะ
โอ้มาเมินจะได้ละโอ้แสดงว่าเพิ่นอยู่จัดเมินแล้วที่พ่ออายุ
จ้ะแปดสิบเจ็ด
แปดสิบเจ็ดเขาโอ้ตอนต่ออีแม่ตอนนี้กันนี่
จ้ะตอนนั้นก็เสียแปดสิบเจ็ดจ้ะเดี๋ยวนี้เก้าสิบแปดเข้าพระราชินีเนี่ย
เนาะ โอ้เจ้าเจ้าถ้าอยู่นี่ก็สิบไปเนาะอืม เออสาธุเนอะบุญทักษะโยมแม่สาธุ